ค่ะสำหรับไอ้ทาโกยากินะคะ เราก็ไม่ได้ขายตามท้องตลาดนะคะ ของเราจะตีตลาดไปที่บริษัทในนิคมอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะเป็นการจัดชุดเบรกนะคะ จัดอบรม คอร์สสัมมนา จัดงานประชุมนะคะ ก็จะมีอาหารว่างนะคะ การที่จะใช้ภาชนะในการจัดชุดเบรกนะคะ มันก็จะต้องหนึ่งก็คือจะต้องสวยงามสะอาดอย่างไม้จิ้มฟันนะคะ ก็จะเป็นเห็นไหมคะห่อพลาสติกนะคะ แล้วก็จะมีสาหร่ายนะคะ ไว้โรยหน้ามายองเนส แล้วก็ซอสทุกจะซีลหมดนะคะ เพื่อให้ง่ายแล้วก็ง่ายต่อการรับประทานแล้วก็การขนส่งไม่ให้หกไม่ให้เลอะนะคะน่ารับประทานนะคะก็แล้วแต่นะคะว่าลูกค้าจะต้องการชุดแบบไหน ถ้าอย่างอยากได้ชุด 3 ลูก 4 ลูก 5 ลูก แล้วก็คิดลูกละ 5 บาทนะคะ ซึ่งถูกมากต่างจาก ตามท้องตลาดหรือที่ซื้อตามแฟรนไชส์นะคะ ราคาจะตก 4 ลูก 79 บาท แต่อันนี้เราขายลูกละ 5 บาทนะคะ แล้วก็พร้อมทุกอย่างเลย แยกซีล อันนี้คือเป็นข้อแตกต่างข้อดีของ เรานะคะ ของทาโกะของเรานะคะ ที่เราคิดสูตรขึ้นมาเองแล้วก็ขายเองนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำทาโกะกันนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นการร่อนแป้งค่ะ ก็จะใช้แป้ง ข้าวโพด แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ ตาว่าวค่ะอันนี้เราก็ร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ตอนต่อไปก็เติมน้ำ แล้วก็จะ คนไปด้วยนะคะ ต้องใส่น้ำทีละนิดนะคะ แล้วก็คน เรื่อยๆ ค่อยๆให้มันละลายนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ มาตรฐานแล้วคือทำขาย ปัจจุบันนะคะพอแป้งละลายก็ใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่แค่1ฟองนะคะ อันนี้ส่วนผสมนี้จะได้ทาโกะประมาณ 50 ลูกนะคะต่อไปก็จะเติมซอสปลาแห้งลงไปในแป้งทาโกะนะคะ ใส่แค่ประมาณแค่นี้ค่ะ นิดเดียวก็น้ำตาลค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ นิดนึงค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นจังหวะการคนแป้งนะคะ ถ้าแป้งไม่ตามที่ตีก็ใช้ได้นะคะ ดูนะคะ ตามไหมดู แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็มาเทใส่ภาชนะนะคะ ที่เราจะบีบลงใน หลุมนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ ตั้งเตาค่ะ ตั้งเตาแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ หลุมละ นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะมาก เราก็รอนะคะต่อมาไปเป็นขั้นตอนวิธีการทำทาโกะนะคะ อันนี้สูตรของเราเองนะคะ ที่คิดมาเองนะคะเติมแป้งนะคะ เติมแป้งก็คือเติมแค่ครึ่งเดียวพอ เติมแป้งแค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ค่ะ ไส้ของเราวันนี้นะคะ จะทำเป็น
ปลาหมึก
ไส้ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกก็จะเป็นปลาหมึกที่แบบต้องเป็นปลาหมึกหนวดหมึกยักษ์นะคะ เป็นปลาหมึกคือพอเวลาเคี้ยวไปก็จะหนึบๆนะคะ จะเป็นไส้ ใส่ค่ะช่วยกันใส่
เป็นใส่ผักรวม
ใส่ผักนะคะผักของเราก็จะมีต้นหอมแล้วก็แครอทแล้วก็กะหล่ำปีนะคะ แล้วเราก็จะกิ้งนะคะ อันไหนที่แบบพอนี่เราก็จะค่อยๆกิ้ง แล้วก็จะค่อยๆเติมแป้งนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เติมแป้งนะคะ ตอนนี้ทาโกะก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แล้วก็กลับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ กลับไป ลูกไหนที่สุกแล้วนะคะ เราก็เอาออกนะคะ เอาออกแล้วเราก็เติมแป้งทำขึ้นรูปใหม่นะคะ สีประมาณนี้นะคะ ก็จะได้
นี่ก็น่าจะได้
จะเป็นทาโกะที่เสร็จแล้วนะคะ พร้อมทาน อันนี้สำหรับที่ไม่ได้แพ็คส่งนะคะสำหรับลูกค้าที่กินเลยนะคะ เราก็จะใส่ แล้วแต่นะคะ ลูกค้าจะสั่งกี่ลูกนะคะ เราขายเพียงแค่ลูกละ5 บาทนะคะ ไส้ก็จะมีหลายไส้นะคะ แต่วันนี้เราจะสาธิตแค่ไส้ปลาหมึกนะคะ จริงๆก็จะมีไส้กุ้ง แล้วก็ ไส้ปลาหมึก แล้วก็เป็นไส้ผักนะคะ หรือเราจะใส่เป็นพวกซีฟู้ดก็ได้นะคะ ใส่หอยใส่อะไร อันนี้คือแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ปูอัด หอย กุ้ง ปลาหมึกนะคะ อันนี้สมมติว่าลูกค้าสั่ง5ลูกนะคะ 5ลูกก็จะ25 บาทนะคะ
ปลาหมึกมันอร่อยเนาะ
เราก็จะโรยซอสทาโกะนะคะ แล้วก็โรยมายองเนสนะคะ
ไม่แล้ว
แล้วก็สาหร่ายนะคะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ น่ากินนะคะ